จำวันเกิดไม่ได้แนะนำสองสีนี้ค่ะ สีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ หนังลายสเฟโนสวยงามมากๆ ขออนุญาตรีวิวให้ดูด้านในนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นณเมตตา เป็นรุ่นที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าชีวิตของเราจะมีปัญหาในเรื่องไหนนะคะ ผ่านพ้นไปด้วยณเมตตาค่ะ ด้านในลงยันเศรษฐีนะคะ ลงยันพลังตัวเลขที่เน้นในเรื่องของโชคลาภณเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่องใส่บัตร 8 ช่องเลข 8 เป็นเลขแห่งการเงิน เป็นเลขแห่ง infinity ลงยันพลังตัวเลข 4289 เสริมการเงิน 6395 เสริมในเรื่องของโชคลาภนะคะ ช่องกระดุมนะคะ ยิงเลเซอร์เครื่องหมาย infinity เป็นมงคลมากๆ เพียงขออนุญาตใส่ธนบัตรให้ดูนะคะ เคล็ดลับในเรื่องของการใส่ธนบัตรนะคะ ต้องใส่ได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับนะคะ และต้องใส่เป็นลักษณะเหมือนเงินเข้าบ้านแบบนี้นะคะ ขออนุญาตใส่ให้ดูแบบนี้จะเป็นมงคลมากๆเลยนะคะ ใครที่ใส่เงินนะคะ กลับหัวกลับท้ายต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะโลโก้ค่ะ เครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ จัดเต็มความเป็นมงคลในทุกจุดผ่านพิธีปลุกเสกนะคะ แล้วก็จะมีพุทธคุณของตัวนะนะคะอักขระโบราณล้านนาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์เสริมการเงินและโชคลาภและใครนะคะชีวิตติดติดขัดขัดนะคะ ก็มีความไม่เป็นมงคลในตัวเองเยอะนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องปีชงนะคะ เบอร์ไม่เป็นมงคลแนะนำยันพลังตัวเลข 9 ตัวนี้ได้เลย สนใจก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ